ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 ผมเกม HoN นะครับ กับฮีโร่ Magebane โอ้ โหตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ skill 3ใส่ใครวะเนี่ย ไปไหนอะ โอ้ย Magebane mid lane เจริญพร ไปแพนด้าล่ะ จะไป gank ได้ยังไงวะวิดกลางมาแล้ว คือ patch ที่แล้วเราลงอัปเดต ใครไม่ดูต้องไปดูก่อนนะครับ มันแผ่นนี้มันก็มีอะไรอัปเดตหลายอย่างนะครับ เช่น Magebane ย้ายไปสาย Strength นะครับ แล้วก็มี item ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอัน
เฮ้ย ลูกพี่แพนด้าไม่กลางเหรอให้กูกลางจริงดิเอามาไอ้สัตว์สู้ดิ
อะไรของมันวะนะมี item มาใหม่นะครับ นี่ก็คืออันนี้นี่เห็นไหม1,000เนี่ยนี่1,000นะครับ มีโอกาส 30% ที่จะติด true และทางความเสียหาย 60 หน่วยนะครับ เหมือนซาเวดเอาไว้ต่อซาเวดนะครับ แล้วก็วิงโบ ก็ อัปเดต item เริ่มต้นนะครับ มันก็ใช้อันนี้แหละนะฮะ ใช้ 1,900 ตอนแรกเป็นใช้6 AG 3,200 ใช่ไหม ยังใช้อยู่นะครับนี่แต่ตอนแรกมันจะใช้ ไอ้ 1,800 2 อันน่ะใช่ไหมไอ้ 1,800 อันหนึ่งนะครับ2 อันอันหนึ่งนี่แหละ ประมาณนี้ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนประมาณหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ Magebane ย้ายไปอยู่สาย Strength แล้วนะ skill การเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ teleport โดดไปตีอะไรมาเนี้ย แต่ว่ามันก็เพิ่มความสามารถไป skill 2เนี่ยพอโดดปุ๊บเห็นไหมมีวงด้วย แล้วโดดใส่ศัตรูปุ๊บนะครับศัตรูจะติด slow ด้วยนะครับผม แต่ถ้าโดดโดนศัตรูเนี่ย cooldown จะลดลงด้วยนะครับเนี่ยโดดใส่ก็โดนหนี นะครับ แต่ว่ามัน Strength แม่งไปยากว่ะ เล่นสาย Strength ก็ต้องออกแบบ ของ Strength ออก Frost Wolf อะไรเงี้ย จะไปออกแยกล่าง Null Fireblade เหมือนเดิมมันก็ไม่ค่อยดีครับ damage มันจะหายไปเยอะ เพราะว่าถ้าเป็นสาย AG เนี่ยมันก็ได้ damage ตามค่า AG ไง แต่ตาเนี่ยไม่มีตัวฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัว INT เลย มีแต่ Strength กับ AG นะครับ ไม่มีตัวเวทเลย ซึ่ง Magebane มันเกิดมาเพื่อแก้ทางไอตัวเวทอยู่แล้วครับ ตัวสาย INT เนี่ย โดต้าชื่อก็บอกอยู่ Anti-Mage เนี่ยโดดมาจึง slow แล้วก็มีโล่นิดนึง ตีไป จึงตัวต่อจึง เฮ้ย เอาเรื่อง ไม่ได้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  ต่อก่อนนี่ครับมันก็อาจจะ ไล่ได้โหดขึ้นนะครับ skill มันดีขึ้น skill มันดีขึ้น scout คือไม่สนใจอะไรเลย <laughs> ถ้าคนเล่นเป็นผมว่าน่าจะโหดนะ แต่ผมเล่นไม่เป็นไง แต่คนแบบอยากดูไงอยากดูก็ดูไป ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้จะออกอะไรเนี่ยต้องออกขวางอาจารย์ไอ้ขวางอาจารย์มาฟาร์มแหละ แล้วก็คงเป็นสไตล์ฟอร์ดวูฟแล้วมั้งเนาะ บางคนก็เล่นเป็นฟอร์ดวูฟนะครับผม
ไอ้เชี่ยกู skill ผิดโทษทีว่ะจาน ตามได้ไหม
ฟาร์มไปก่อนช่วงต้น
ระวัง
ได้อยู่ นี่ สวย ไปสกาว
สวยยี่อะไรมันมาเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ไอเกมรูนะดิ skill หนึ่งก็เหมือนเดิมครับตี burn mana ศัตรูเนาะ แพนด้าเอาลูกแก้วอ่ะ เอาอะไรรองเท้า สเกล
มันวอร์ดตรงนี้
ไปกลางอ่ะ แล้วเราจะ ulti ใส่ไข่ดีไหมเนี่ยตอนนี้ ไม่ค่อยมีตัว mana เยอะเลยอะเทลช็อคเยอะสุดแล้วมั้ง ชาโดอาจจะเล่นใส่อินก็ได้ ยังไงแพนด้า งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ได้ไหมบังอยู่ครับบังอยู่ ยืนบังอยู่ body block จึงทีเดียว โอเคได้อยู่ skill 3นะครับเมื่อกดใช้นะครับศัตรูที่ใช้ skill ในบริเวณวงกลมเนี่ยนะครับ จะโดน สูญเสีย mana อะไรวะ <laughs> เชื่อเดี๋ยวเรียงคำพูดใหม่ก่อน เมื่อศัตรูใช้ skill นะครับมันจะโดน damage 30% ของ mana ที่ใช้ไปนะครับตอนนี้ถ้าอัพเต็มเนี่ย 90% สมมติว่าเรากด skill 3ปุ๊บนะครับศัตรูใช้ skill mana หายไป100มันจะโดน damage ช็อตกลับไปเนี่ยนะฮะ90 หน่วยจาก100อ่ะ นะครับใช้ mana 1,000ก็โดน damage สวนกลับ900อะไรมันเนี่ยนะครับ วงก็ใหญ่อยู่นะ เอาแค่รองเท้าซิ่งก่อนดีกว่ามั้งขึ้นขวางกระจายดีกว่า เกมนี้อาจจะยาวหรือเปล่าไม่รู้ว่า ฟาร์มยาวไหม โอ้ยแต่อุ้ยโซหลุดเอาโซฟังเรา เฮีย แพนด้าเอาเรื่องอยู่ ลาก่อน จึง เหมือนมอบเลยอ่ะ มันมอบให้เราคิว เอาไว้เนี่ยเติม mana ก่อน skill หนึ่งถ้ามัน burn mana แล้วขโมยด้วยแจ๋วเลย ขอตังค์ซื้อวันฟ้าหน่อยพี่ รู้จักเราวะ
กลางขึ้นไปบนนะครับแต่มันไม่มีประโยชน์อะกลางไม่มีมานา
อ๋อกลับมาแล้วครับกลับมา
ระวังด้วยก็แล้วกันเผื่อไว้ก่อน มา
เฮ้ย
ซ้อนแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งปั๊มมานาใหญ่เลยมากูมาซ้อนแล้วจานอันด้างั้นมาจาน
เรากด skill 3ได้อยู่
มาซ้อนแล้ว
แต่ตอนนี้มันเคาน์เตอร์กลับไปแค่ 50% ของ mana ที่ใช้งานดูดิ ถ้ามันใช้ mana เห็นไหมเนี่ยมันจะโดนช็อตเห็นไหมพอมันใช้ mana แม่งโดนช็อตโดน skill 3เราช็อตนะครับผม skill 2ก็ถ้าเรา skill โดนศัตรูเนี่ยมันจะอุ๊ยสวย ก็มันจะลด cooldown ด้วยนะครับจาก blink เนี่ย
งัดหน้าไปเด้
cooldown เท่าไหร่วะ10 วินะครับ จะลดไม่เหลือ10เหลือแค่7เองมั้งนะ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ก็ยังเฮ้ยเอ้ยไฟฟ้ากูได้ละ จะกลับไปไหนวะเนี่ยเบอร์สเกล สเกลว่าไงสเกล วอร์ดแบบให้รู้ว่าวอร์ด
ว่ามึงเอามันได้นะถ้ามึงงัดได้นี่คือได้คิว
<laughs> วอร์ดแบบใส่แน่นะวอร์ดอะไรเรียกว่าวอร์ด งัดดิ งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
กลับเลนก่อนแล้วกัน ดูแลตัวเองดีๆนะ
ไอ้สัตว์ ร้องเพลงเหมือนกูอีก
หรือว่าแก๊งก่อนดีวะ มาจานกูว่าต้องได้แล้วแหละจังหวะ
ยังไง ชาโด
ชาโดโบชาโดเบกก็ตาย
เบตัวเรดำนานงัดปรึ้ง เรียบร้อยสวย มอบมันมอบ
บอกแล้วชาโดบงชาโดเบกก็ล่วง
ชาโดไม่เจอคนเล่นนานแล้วนะแผ่นนี้ไม่น่าจะไม่ดีป่ะ อุ้ย เรียบร้อยเหงาดิอย่างงี้ เหงา เหงาเห็นไหมสเกลโดนสายฟ้าเราช็อตอะ ถ้าเราบิงหนีอะมันก็ cooldown นานกว่าเดิม เห็นไหมมันโดนไฟฟ้าช็อตอีกแก นี่แหละครับก็คือพลังของเรานี่เอง <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีตัวใช้ mana เยอะอ่ะ เฮ้ยวิทว่าไงวิท เอา ไอ้เหี้ยตายคู่ไอ้สันแหลกพอดีโอ้โหไอ้เลว แล้วแม่แหลกตอนช่วงสปีดดีขึ้นพอดี ถ้าไม่แหลกวิทอาจจะหลบทันอะไรอย่างงี้เปล่าวะ แหลกช่วงนาทีชีวิตพอดี เว้ยเราก็เลทเยอะอยู่เลททุกตัวยกเว้นวิทเล นี่โซซิล โซซิสไม่ใช่โซซิลโซซิส โซซิสโซซิสโซซิส เฮส มา
โซติดมาล่างไหมเพื่อนหกยังไอ้เชี่ยลงแล้วสี่วะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เลือดแม่งเต็มไอ้เหี้ยแลลี่ โอ้ my god
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วอย่าเพิ่งรีบตาย
อย่างหน่อยน้อง อะเด ตาเอนั่นไง ตะดึงนี่กด skill 3รอแล้วมีขวดอ่ะ
มี skill อะไรบ้างจาน
นี่ฮะอุ้ย เชี่ยมันมีลูกสไลด์ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย สวยแล้ว เชลช็อกตามตูด อีเวนตายเลยกู แล้วก็ skill 3เนี่ยมันก็ ปกติมันลดไม่มันบวกก่อเวทใช่ไหมแต่ก่อนนะมันบวกเป็นหน่วย
เชี่ย
เดี๋ยวนี้มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนี่ยลดความเสียหายเวท
เอาขวดสู้
20% แต่ก่อนบวก5หน่วย10หน่วยอะไรประมาณนี้แหละ ไหวปะนี่ ในโต ไอ้เฮียต้องเล่นแบบสายแทงก็เปล่าวะ สะท้อนอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามันเป็นสายเต็งแล้วไง สาย AG ก็เหมือนดีเหมือนเดิมอยู่แล้ว บางคนก็บอกสายสเต็งดีกว่า ดูดิ จึง จึง จึงอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตายก่อนเนี่ยวิลเล่มาครับจะรออันติ ตายเลยกู มันยิงแรงจัด ต้องเอาสะท้อนอย่างงี้ รอดไหม เอ้ย สู้ยากไอ้เหี้ยแม่งเดิน4เดิน5แล้ว เว้ยเอาขวางจ้าก่อนดีกว่าครับรองเท้าแดงก่อนแล้วกันเนาะ 1,600 กับ550 2,100ตัวละครลับ โซซิส <laughs> ฟาร์มมา10 นาทีแล้ว ถูกฆ่าโดยคลิปปลา
อะไรมึงเนี่ยโซติสโดนคลิปให้
<laughs> ตัวละครลับไง
เฮ้ยไอ้บักลาเอ้ย
ไม่วอร์ดเลยวะไอ้ข้างบนอ่ะอันตรายนี่ อิงสบริตี้สบริเฮ้ย มาอะไรเฮีย โอเค โอ้โห ว้ามาช่วยไม่บวกกันต่ออีก โถ่เปลืองวาฟรีกู ไม่บวกมันไม่บวกอ่ะ เห็นเมื่อกี้อยู่ตั้งเยอะไปไหนหมดวะ กลับมาซ้อน เชียวช็อกมาแล้ว ไม่ได้อันตีใส่ใครเลยวะ วอดป่ะ อันนี้ อันตีเลยแล้วกันโอ้ไม่ตายเฮ้ย
เบาได้เบาพ่อเบาได้เบาพ่อ
สวย นี่บิงมาใกล้ครับมันได้เกาะด้วยนะครับบิงอ่ะ skill 2มันได้เกาะด้วยครับบิงมาตีสู้ได้
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
สกาวดักซูมมาเนี่ย สกาวมาอะไรที่ สกาวมาวะ
โรติสเกลหายอยู่ระวังสเกลไปตุ๋ยในป่า
ตุยแล้ว มันเดินมารอหลังไอ้นี่แน่เลย
วอร์ดไว้ให้อยู่ในป่านะระวังเด้อ
เนี่ยหลังเนี่ย ชัวร์ ความดีกว่าเพื่อความชัวร์ ได้แล้วความกระจาย ไป <laughs> ไปนู่นแล้วเอ้ยบ้าลอย หน้าที่ของเราฮัลลอย นี่โซซิบงมาเถอะ ยอมตาย ตอนนี้ก็สกอร์13-16วิเลกดไป5แล้วว่ะวิเลโอ้ยวิเลออกโคเด็กมาเนี่ย มาซากินไม่ดี โอ้ในโตแม่งยิงเอาตายได้นะ ไม่เป็นไรหรอกโดนหนีคราวนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อันนี้นี่ดาวดาวอดึกอดึกอดาวตาย โอ้เฮียในโตมาโอ้ โอ้โหเต็มตีน เต็มตีน เต็มตีน <laughs> โอ้ยมันแก๊ง3ตัววะ
ดี ล่วงไปดิสัตว์ ไอ้เหี้ยกลับไปก็รอดอยู่แล้ว
กำลังสู้ กำลังชาร์จเลยอ่ะ
ช็อตนี้ หานี่หา
This is เปรี้ยงหาย ไอ้เหี้ยเหลวยิบหายมีวอร์ดตรงนี้วะเนี่ยข้างหลังเนี่ย อาจจะมีวอร์ดนะเพราะมันเดินมาแล้วอ่ะ นั่นไง สเกล
ไอ้วิ่งมาหากูจานวิ่งมาหา
มาช่วยแล้ว ช่วยอะไรน้องแพนด้าตันมาสวย วิเลจโดดมาสกิล3แล้วก็บื้อ เฮียไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเลยนั่นไง วอนจริงด้วย ฝากไว้ก่อนครับใจเย็น สมมติว่าเจ้ากระทาฟ้าละ ตีโคตรช้าเลยเอาเฮียอะไรวะเนี่ย
กูวอร์ดไว้4 จุดนะทั่วแมปนะอย่าโดนแก๊งในป่าอย่าตายโง่ๆกันนะ
นี่ พูดไม่ทันขาดคำ
กูพูดไม่ทันครับกูพูดไม่ทันขาดคำเลยเย้ย ไอ้เหี้ย
ตาย ไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ อยู่เยอะไอ้เหี้ย ไม่ไหวไม่ไหว ออกเอลเดอร์ว่ะ จะได้ตีไว
เอ้ยจานเชี่ยวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
เอลเดอร์หรือมงกุฎสายฟ้าดีกว่า
เจอตีเนี้ย
เอลเดอร์เดี๋ยวเอลเดอร์เดี๋ยว
Not a problem. I'm already there. You're finished. On it.
โอ้วิเลโฮเด็กอะ
Not a problem.
ไซโคร
Consider it done. On it.
ออกฟ้าก่อนเลยเหรอโซ ว่าอยู่
On it.
สายฟ้ามั้ง
มันบอกอยู่ว่ากลับมาเล่นดิ
Useless against me.
ดาบฟ้าก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนหรือกลางวันได้แล้วแต่
Consider it done.
ถ้าเราออกมือสายฟ้าก่อนเราก็ไม่มีดูดเลือดไอ้เหี้ยเอาดูดเลือดมันก็ไม่ดีมันก็จะบางอ่ะ ตอนนี้มาติ่งหนึ่งก่อนไหมหน้ากากดำอ่ะ แล้วค่อยมือสายฟ้า
มึงทำอะไรแพนด้าเพื่อนไอ้เหี้ย
เอาแย่ไอ้เหี้ยมีนูแล้ว มีนูเอ้ยบรึงโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตายเคได้อยู่ โอ้ย อันตีแม่งโคตรจะเบาเลยว่ะเพราะว่ามันมีแต่ตัวมานาน้อย
In a blink of an eye.
เราจะเลือกอะไรได้ไหม <laughs> เอลเดอร์เอลเดอร์กับเอลเดอร์
I'm already there. Nothing can save you now. On it.
skill 3เล่นๆเนี่ย skill 3อยู่ได้ทั้ง10 วินะครับ ถ้ามีศัตรูใช้ skill มันก็จะช็อตนะ วงก็ใหญ่อยู่ สวย มีแพนด้าเอาเรื่องอยู่ แต่พี่เลใส่โคเด็กอะไรเงี้ย
เอาต่อไหมพี่แพนด้า
ซื้อวาวกัน แรงมาเนี่ย
พี่แพนด้าต่อไหมจาน
800อย่าง สเก้า
I'm already there. Not a problem.
โซได้พาฟ้าแล้ว กระทาฟ้าเราก็ช่วยในเรื่องของอันตีอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่ได้มีตัวมานาเยอะ เลลี่ ตาย โอ้โห
เรียบร้อยพีหนึ่งรีบฆ่ารีบหนีเพื่อนเร็ววิ่งวิ่งวิ่งดิ
ไอทีอันตีโคเด็ก ใครมาซ้อนนะ
ไอ้สัตว์
โดเนี้ย เคียไม่มีนูอ่ะ
Not a problem.
ตาย
Your spells are
ช่วยอะไรไม่ได้เอ้ย ปอมตีเอ้ยไม่ตาย
I'm already there.
เราต้องเป็นคนหล่อยแล้วจังหวะนี้
In a blink of an eye.
แต่มันหายหมดแมป
Consider
เฮ้ย
done.
ชิบหายแล้ว โดนใบ
ไปช่วยอยู่วิ่งหนีไป
จึง เฮ้ย สุดยอดรอดไปได้ดึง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 ดีดีดีอ่ะ ไอ้สัตว์รอดเฉยสุดยอดรอดไปได้ ไม่มีสเกลใบแล้ววะมันจะไปลอยได้ไง โซซีโซซี เหมือนแบบว่าหมูกันกันตอนนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงนี่ก็นั่งเหี้ยเดี๋ยวดีมึงเองจะฟาร์มอยู่นะเออใจมึงแม่งได้
ว่าในตัวกด 9 แล้ววะ
ไอ้เหี้ย
ความหวังเหี้ยอะไร หวังซี่เจ้าอ่ะ ใครจะกล้าเดินมาลัลลี่สไลด์ทุบเราตายอีก ไอ้มิเลงลองซ้อนคนนี้เมื่อน ลัลลี่มันแอบอยู่วะ
ถ้าตัวเดียวกูซ้อนแต่ถ้ามันหลายตัวกูไม่ซ้อน
นั่นไงไอ้เหี้ย โอ้โหเร็วเร็วเร็ว เร็วเออ ไอ้จึง
ไปมึงไปไหนแล้วจานมึงไม่มาตีต่อเราจานไอ้เหี้ยมีไปไหนวะ โอ้ my god
ไม่รู้ไอ้มึงเฮกไอ้เหี้ย เทียวช็อกมาไอ้สัตว์ เออสวยคอมโบคอมอุ้ยสเกลส สเกลสเกลเหี้ยสเกลจะซูม สเกลสเกล สเกล เอาว่า สวย
ไอ้เหี้ยนี่มัน the best
ออกไอ้ฟอร์ดวูฟดีกว่าเปิดปุ๊บเจอตัวสเกลอะไรอย่างงี้
ขาดแต่โปเป็ดนี่แหละสัตว์โปเป็ดมึงอยู่ไหน
ในตัวมีนูไม่เป็นไรวิเลมัน กิวหนึ่งตันก่อนได้มีปัญหา
ไปแพนด้าแพนด้าเจอกูเจอกูจะกดน้อยกดน้อย มันไปฟาร์มบนมันไปฟาร์มบน
แหมเหี้ยเมื่อกี้ไม่น่าโดดหนีชาโดเลยงั้นวันเจี๊ยบ
ไม่ ตีมันเยอะวะอย่าไปเลยเดี๋ยว
เอานี้
อย่าไปเลยเพื่อนตีแม่งเยอะ
วอร์ดหมดอีก ถ้าไม่เอาต้องวอร์ดตรงนี้หลังป้อมจะได้รู้ว่ามันจะมา สเกลใครหนึ่งที่เบ็ด <laughs> ปรับเป็ด แพนด้าเอาเรื่องอยู่
Not a problem. Consider done. In a blink of an eye. Not a problem.
ปรึ้ง โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสเกลอีกแล้วไม่ตาย
Blink of an eye.
ไอ้เวน ดีเมื่อกี้จะกดเอลเดอร์แล้วนะ ได้ไหม พอตีคีแป๊บนึง
Your spells are useless against me.
แหมเมื่อกี้ถ้าเรากดเอลเดอร์เราน่องมาแล้วนะ ถ้ากดเอลเดอร์ฟาร์มอ่ะ มันจะฆ่าเราอยู่เรื่อยเลยนะเพราะหนุ่ม
Nothing can save you now.
ไม่ใช่ดูมานามันดิ อย่าเอากูแทงให้ ไอ้นี่ก็ได้วะแค่มันรอฟรีมาแล้ว รอฟรีอันติบรึงสวย อุ้ยทุบโอ้ย
มึงตายอีกแล้วเหรอ
เหี้ยนิดเดียว
ไอ้เหี้ยมึงตายอีกแล้วเหรอเพื่อน มึงไม่ต้องรีบให้กูก็ได้
ในโต จอกกรอแล้ว ตายแล้วมึง อันนี้นี่จอร์ละบิง เดาใส่เดาเหมือนกันนะ โอ้โหเรียบร้อยโซ ไอศาสตร์โซซิส โอ้ ปล่อยเมาส์เลยเพื่อน ให้คาถาฟ้าใครให้วิเลอ่ะมันอย่างน้อยมันก็ โซโล่ใครได้สักตัวหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะวิเลตอนนี้น่าจะโซโล่สเกลได้แล้วไอ้เหี้ย แต่ปัญหาน่าจะคือไนโตนี่แน่ เฮ้ยไนโตให้แพนด้าจัดการเอา
Will be I'm already
โอ้ยแหลก
in a blink
กระตุกกระตุก มีไก่แจก
on it.
แม่งโยนนะ
Consider done. On it.
เฮ้ยโอ้โหคอมโบคอมจอย
เฮ้ย อะไร
ขอบโอ้โหไม่ได้ขยับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหอยมากับ
จานอะไรครับเนี่ย
แรลลี่ไง กะว่าเราไม่ตายเนี่ย <laughs> เอามันตีคนเดียวเลยจะโดนใบโดนใบ
เชี่ยแม่งเสือกมาใบ้ทันจังหวะอีก ถอยเลยถอยเลยกูว่าถอยเลย
มีหนู
ถอยเลยจานถอยเลย
จะช็อกกิ้งแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยจะช็อกสกิลแรงจัดว่ะ ไอ้น้อยวิเลก็โซโล่สเกลได้วะ น่ารอด ในโตมีสักเอ้ย ในโตไม่ทันนะครับ เราไปลอยไม่ได้ว่ะเงี้ย
ตอนนี้ค่าสเกลไปเนี่ยก็โอเควะ
โดนโซโล่ชุดเดียวไม่ได้บิงหนีเลยวะ กาฟ้ารถก็
The darker the magic,
ไป
the sweeter it tastes.
เนี่ยกูอะเต็มบ้านเลยอย่าไปโดนแก๊งโง่กัน
เอาพอดบวกกัน
I'm already
มาเสียสละฟาร์มเอง <laughs> หิวไอ้ยังหิวตังนั่นไงอีกแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยโชคดีเดชะบุญไม่ล็อกเราเดชะบุญเดชะบุญ ulti แม่งเลยเอ้าไอ้เหี้ย ulti ไม่ได้อีก มันแบบตะดึกมัน cancel น่ะมันซีซีก่อนนะ
เฮ้ยเว้ยกูได้คิวแล้วเว้ย
มัน dark map ว่ะ แต่มันก็ไม่ตายหรอกมันนาไม่เยอะ ได้อยู่ น้องวอดฟ้าไว้ เอ้ยมีวอดฟ้าเรานี่หว่าแหลกนิดนึง
Not a problem. I'm already there.
เอาเอออุ้ย ว้าวสวยแล้วมึง เออ โอ้โห
สุดยอดแพนด้าไอ้เหี้ยมึงมือไวสัตว์
หาย สเกล
มือไวสัตว์
สเกลมือฟาร์มเลยไอ้เหี้ย ลูกซองบวก10 silver bullet โอ้แหลก เหี้ยเอ้ยมันไม่ได้ ping นะแม่งแหลก โอ้ my god กำลังมันเลย แหลกเปล่า โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยค้างโอ้ ค้างเราคนเดียวหรือค้างหมดวะเนี่ย เอาละครับนาทีชีวิต เข้าได้ไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยว ชิบหายแล้ว reconnect โอ้หลุดหมดอะ ไม่ได้แล้วใส่คำสั่ง reconnect ก็มันจะได้แล้ว แปลว่าหลุดหมดเลยไม่มีห้องอยู่ละเอาไปละแค่นี้ นะทุกคนนะ <laughs> ค้างโอ้แม่งเซ็งเลยโอเค